Disgusting.
สวัสดีครับทุกคน ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนนะครับคงได้ติดตาม EP ล่าสุดมาแล้วนะครับ EP ที่ 46 นะครับ มาช่วงบ่ายนะครับของวันนี้นะ นั่นแหละครับ วันนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์อะไรที่มันน่าสนใจนะครับนะ แล้วผมก็สงสัยหลายๆเรื่องมากๆเกี่ยวกับ EP นี้ มันมีอะไรแปลกใหม่มาค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะครับนะ แล้วเรานะครับก็ได้รู้พลังนะครับ แล้วก็ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของเจ้า Titan TV Man นะครับนะ แล้วเราก็ได้เจอกับ Skibidi สายพันธุ์ใหม่อีกแล้วนะครับ เปิด EP มาแล้วก็จะเห็นพละกำลังของ Big Camera Man เลยนะครับ ว่าเขาแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับนะ ถึงขั้นแบบจับล็อกเก็ตเหวี่ยงกับกำแพงนะครับ และ EP นี้นะครับเราได้รู้ด้วยว่าเจ้าล็อกเก็ตเนี่ยไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับนะ คือเจ้าล็อกเก็ตเนี่ยยังสามารถจัดการได้ง่ายๆนะครับ ด้วยพละกำลังของ Big TV Man นะครับ และเรานะครับก็จะได้เห็นเจ้า Titan Speaker Man นะครับที่กำลังหนีตายจาก TV Man นะครับ โดยมี TV Man นะครับเปิดคามุยตามมาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับนะ แต่เขานะครับดันมาสะดุดกับศัตรูตัวนี้ก่อนนะครับ นั่นก็คือเจ้าศัตรูตัวใหม่ที่ผมมองว่าการโจมตีของมันเนี่ยน่าเกลียดน่ากลัวและน่า คือแบบมันเอียบอีมันน่ากลัวเหลือเกินอ่ะ คือมันใช้ปากดูดเลยนะครับไอหมอนี่นะครับ แต่ก็ไม่วายนะครับ โดน Titan TV Man ตบทีเดียวยับนะครับนะ แล้วเรานะครับก็ได้เห็น TV Man นะครับปล่อยคลื่นเสียงใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็โดนเจาะกะโหลกตายคาที่เลยนะครับ คือจะโหดไปไหนเนี่ยนะ คอมโบกับลำโพงนะครับนะ โคตรโหด Titan TV Man เนี่ย ส่วนลักษณะกายภาพของไอ้เจ้า Skibidi ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือจุดเด่นของมันเลยนะครับ คือเหมือนกับว่าโถอึของมันนะครับ เป็นโถแบบนั่งยองนะครับ ที่คนไทยเราชอบใช้กันนะครับ เป็นแบบโถอึนั่งยองนะครับ มันเหมือนโถอึไว้แบบนั่งยองนะครับ และตัวมันนะครับก็ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ และการเคลื่อนที่ของมันคือสไลด์ไปกับพื้นนะครับ ส่วนไอ้เหล็กที่ลูกตาเนี่ย และไอ้ที่เหล็กที่อุดหูเนี่ย คาดว่าน่าจะถูกออกแบบมาให้กัน TV Man โดยเฉพาะนะครับ แต่ว่ามันยังคาดไม่ถึงนะครับว่า TV Man เนี่ยมีกรงเล็บ เราเลยไม่ได้เห็น TV Man ใช้แสงนะครับ ซึ่ง TV Man เนี่ยฉลาดจัดๆเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกเสียดายโคตรๆเลยนะครับ นั่นก็คือ Titan Speakerman สามารถหลบหนีไปได้สำเร็จนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า Titan TV Man เนี่ยจะวาร์ปตามไปได้ไหมนะครับนะ โดยพี่แกนะครับบินหนีไปเลยนะครับ ส่วน Titan TV Man กำลังจะตามไปนะครับ ดันมาเจอไอหมอนี่ซะก่อนนะครับ และสิ่งที่เราได้จากคลิปนี้นะครับ และผมอึ้งสุดๆเลยนั่นก็คือ ผมนะครับทำการตัดต่อย้อนหลังของเสียงเจ้า TV Man นะครับ และปรับให้มันเร็วๆนะครับ เจ้า Titan TV Man จึงพูดออกมาเป็นประโยคนี้ ซึ่งผมยังจับใจความไม่ได้ว่ามันอ่านว่าอะไรนะครับ
Disgusting.
เฮ้ย ผมนี่อึ้งมาก TV Man พูดว่าอะไรวะ คือแบบมาเป็นคำพูดชัดๆเลยนะครับ เห็นกันชัดๆเลยตัดต่อ ผมตัดต่อโดยบังเอิญนะเนี่ย จนได้คำพูดนะครับ ใครจับใจความได้บ้างครับ Titan TV Man พูดมาว่า disgusting นะครับ ประมาณนี้แหละมั้งที่ผมได้ยินนะครับ เดี๋ยวทวนอีกรอบนะครับ disgusting นะครับ แปลว่าอะไร ใครรู้บอกด้วยนะครับ
Disgusting. Disgusting.
นี่เป็นไง ชัดเจนไหมครับ ชัดเจนหรือยังครับ disgusting แปลว่าอะไรนะครับ แปลให้ผมหน่อยครับ disgusting นะครับ เต็มหูเลยครับ มันพูดประมาณนี้ ถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะครับ ได้ยินคำว่า disgusting จริงๆนะครับนะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ EP นี้นะครับนะ Titan Speaker จะถูกช่วยเหลือได้ไหมนะครับ และจะมี Skibidi ตัวไหนออกมารับมือ Titan TV Man ได้ไหม ต้องรอดูนะครับ ผมว่าอีกไม่นานนะครับ TV Man เนี่ยจะเข้าใกล้ถึง G-Man แล้วนะครับ เพราะว่า G-Man คงไม่ปล่อยเรื่องนี้ไว้แน่ๆนะครับ และตอนนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่า G-Man เนี่ยจะทำอันตราย Titan TV Man ได้หรือไม่นะครับนะ ผมก็คิดอย่างนั้นนะ แล้วถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Like and Subscribe นะครับ เป็นของฟรีนะครับ พวกคุณให้ผมได้นะครับ ผมเชื่อ แต่ถ้าไม่กดก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่กดติดตามอย่างน้อยก็กดไลค์ ขอแค่เนี้ยนะครับนะ แค่นี้ผมก็ดีใจจะแย่อยู่แล้วนะครับ ขอบคุณคนดู 29,000 กว่านะครับ ช่องผมจะถึง 30,000 ซับแล้ว ถ้าถึง 30,000 ซับ ผมอาจจะเปิด Q&A ก็เป็นได้นะครับนะ